อีกอันนี้คนสนใจก็คือแล้วมันจะหนักแค่ไหน นะอันนี้ก็อย่างที่ต้องเรียนนะฮะความไม่แน่นอนมันยังสูงมากนะอย่างทุกวันนี้ทุกวันเราก็ดูข่าวอะไรออกมามันก็เปลี่ยนเรื่องของไอ้เนี่ยไอ้แนวโน้มอะไรต่างๆพวกนี้นะครับผลระยะยาวมหาศาลแน่นอนนะฮะ แต่ถ้าเทียบกับช็อคอื่นๆที่เราเคยเจอเนี่ยก็คิดว่าไม่ได้หนักเท่ากับวิกฤตอื่นๆที่เราเคยผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงโควิดเองนะครับหรือช่วงวิกฤตปี สี่สิบ อะไรต่างๆนะฮะแต่ว่าเลยความลึกเนี่ยนะฮะของช็อคตัวเนี้ยก็ ไม่น่าจะหนักเท่ากับ episode อื่นๆที่เราเคยเจอมานะฮะแล้วอีกเพื่อให้เห็นภาพนะฮะ ไอ้ value added ของการส่งออกของเรานะฮะโดยรวมที่ไปสหรัฐทั้งหมดนะฮะอยู่ที่ประมาณ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะของ จี ดี พี นะครับก็คือก็เป็นตัวเลขที่ไม่น้อยนะฮะแต่ก็มันก็เทียบกับไอ้ช็อคที่เราเคยเจอในอดีตการ ไม่ว่าจะเป็นปี สี่สิบ หรือช่วงโควิดอะไรต่างๆที่ จี ดี พี เป็นหกไปมากมากหนักมากกว่านี้เยอะเนี่ยนะครับมันก็เทียบดูแล้วก็ก็ก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นนะฮะแต่อย่างที่เรียนเนี่ยมันจะมีผลนะฮะเรื่องของระยะยาวเพราะอีกอย่างหนึ่งนะประเด็นสุดท้ายคือที่ที่เรียนเนี่ยคือก็ต้องถามว่าไอ้หลังพายุเสร็จเนี่ยพายุผ่านไปเนี่ยจะเป็นยังไงก็ต้องบอกว่าไอ้โลกเนี่ยนะฮะผมว่ามันเปลี่ยนแปลงไปเลยนะฮะจะเปลี่ยนแปลงไปจริงๆนะฮะหลังจากจากจากสถานการณ์ตรงนี้นะครับการที่เราจะต้องปรับตัวนะฮะต่างๆเนี่ย เพื่อให้อยู่อย่างสง่างามในโลกหลังไอ้พายุตัวนี้นะครับมีความจำเป็นเนี่ยสูงเป็นพิเศษนะฮะ ขอขออนุญาตว่าเอาหน่อยถ้าพูดสั้นๆมันก็เหมือนแบบ โอกาสน่าจะเป็นเหมือนตัว V ที่แบบขากว้างๆเหมือนเครื่องหมายติ๊กเอออารมณ์อย่างนี้นะคือถ้าเรานึกภาพนะครับว่าแบบการ การเติบโต มาอย่างนี้นะฮะก่อนช่วงก่อนไอ้จากช็อคที่เราเจอเนี่ยนะฮะก็คิดว่ามันก็น่าจะมีการนะฮะลงไปอย่างนี้นะแต่ถึงจุดต่ำสุดเนี่ยนะฮะซึ่งอย่างที่เรียนเนี่ยคงใช้เวลานะฮะเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยไอ้การฟื้นเนี่ยคงคงใช้เวลานะฮะพอสมควรนะครับ แต่หน่อยคือสิ่งที่ต้องต้องต้องเราต้องพยายามสังเกตคืออ่ะ ไอ้จุด นะฮะจุดต่ำสุดอยู่ไหนนะแล้วก็ไอ้จุด ถ้าเทียบกับก่อนเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะหลังที่เราฟื้นนะมีสองสามช่วงนะฮะที่เราต้องใส่ใจหนึ่งก็ถึงช่วงเนี้ยนะฮะเดี๋ยวจะคุยว่ามีอะไรบ้างสองเออช่วงที่แบบมันใกล้จุดต่ำสุดนะฮะมันจะลึกแค่ไหนดูตรงเนี้ยมันความลงแค่ไหน สามที่สำคัญก็ไอ้ช่วงเนี้ยช่วงที่จะกลับไปฟื้นนะฮะกลับไปไปสู่ไอ้สภาวะไอ้ aftermath อะไรต่างๆแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ย หลังจากพายุมันผ่านไปเนี่ยเราจะเป็นยังไงนะฮะ แต่ถ้ามองมันเหมือนกับเนี่ยคิดได้เหมือนกับมันมีสี่เฟส โอเคเลยอันแรกเนี่ยมันจะลง ลงแค่ไหนนะฮะเร็วแค่ไหนลึกแค่ไหนตัวนี้ก็ก็อย่างที่ทราบกันเนี่ยขึ้นกับการเจรจาการเจรจาไม่ใช่แค่กับ เราของเราเองนะฮะกับทางสหรัฐนะฮะ ซึ่งซึ่งอย่างที่เรียนเนี่ยคงต้องใช้เวลานะครับมีหลายประเทศมากที่ต้องเจรจา การเจรจาจะเป็นยังไงนะฮะการเจรจาเนี่ยนะฮะอาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับที่ได้คุยเสร็จปุ๊บแล้วทุกอย่างมันชัดมันไม่ใช่มันก็จะมีอะไรที่มันมีรายละเอียดอีกเยอะซึ่งซึ่งก็ทราบกันดีถ้าว่า ไอ้การเจรจาการค้าปกติมัน ใช้เวลากันเป็นปีอันนี้ทำเร็วซึ่งการทำเร็วมันก็คงแบบทำให้มันครบถ้วนอะไรต่างๆไม่ได้และความไม่แน่นอนอะไรต่างๆมันก็จะยังมีเหลืออยู่นะซึ่งไอ้ความไม่แน่นอนนี่ก็อย่างที่เรียนเนี่ยมันเป็นตัวที่ ถ่วงนะฮะไอ้ความเอ่อเนี่ยไอ้การลงทุนอะไรต่างๆที่คนที่ที่เรากะเลยไอ้ไอ้ความที่บอกว่าทุกอย่างมันจะจบเร็วเคลียร์อะไรเนี่ยผมคิดว่าโอกาสเนี่ยต่ำแต่อันหนึ่งที่อาจจะให้เราอย่างที่เรียนนะให้ให้ให้ความสบายใจเราหน่อยหน่อยว่าไอ้ความลึกของไอ้ตัวเนี้ยนะฮะ มันไม่น่าจะลึกเท่ากับช็อคที่เราเคยเจอครั้งก่อนเนี่ยก็คือถ้าเทียบเคียงกับ วิกฤตการเงินโลก สองพันแปด แล้วกัน รอบนั้นเนี่ย การส่งออกของเราเนี่ย drop ไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ รอบนี้ ในขนาดในไอ้ตัวเลขไอ้ scenario ไอ้สองของเราที่เรามองว่าเป็นไอ้ adverse scenario เนี่ยมันก็ติดลบประมาณ หนึ่งกว่าอะไรต่างๆนะฮะเลยไม่ได้แรงขนาดนั้นครับแต่เราไม่ควรตกใจจนเกินไปคือไอ้ไม่ชะล่าใจไม่ควรชะล่าใจแน่นอนเพราะอย่างที่เรียนในความเรื่องความจำเป็นของการปรับตัวเนี่ยมีแต่ว่าไม่ควรตกใจว่าแบบโอ้โหมันจะเนี่ยตรงนี้นะครับ